วันนี้วันพุธนะครับ เรามาดูพื้นฐานหุ้นกันเหมือนเดิม แล้วหุ้นที่เลือกมาวันนี้ก็คือ TASCO
TASCO วันนี้ครับโอเคก็เป็นหุ้นที่เอ่อเรียกว่าเมื่อก่อนเคยมีข่าวหวือหวาฮือฮาพอสมควรในช่วงน่าจะ
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมานี่แหละนะ
ใช่ครับ
เออมีวิกฤตบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เขาโดนทุบร่วงหนัก
อืม
แล้วก็มีวิกฤตบางอย่างเกิดขึ้นส่งผลให้เขากลับมาได้โอกาสอีกครั้งในใน TASCO นะ
ใช่ครับคือรอบ
น่าสนใจตัว
รอบก่อนที่เกิดวิกฤตนี่ดึงทิปโก้ลงไปด้วยเลย
นะฟลอร์มาสองสามวันเลยตอนนั้น
เออ คือหุ้นน้ำมันดึงหุ้นผลไม้ลงอะครับ น้ำผลไม้
โอ้ใช่
<laughs>
นี่ก็ตอนนั้นงงมามาได้ไงไปเกี่ยวอะไรกับทิปโก้
ใช่ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกัน
อ่ะนะครับ อ่าวันนี้มาดูครับ
ครับ
ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
TASCO นะครับ TASCO มาดูผลตารางผลประกอบการสำคัญหน้าแรกก่อนนะถ้าดูนี่นะครับฝั่งของงบล่าสุดหกเดือนปีนี้ที่ออกมานะก็คืออยู่ที่หนี้สินอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านส่วนผู้ถือหุ้น หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ล้านก็เป็นหุ้นที่หนี้สินต่ำนะ TASCO ในขณะที่ปีหกห้าก็เช่นกันก็อยู่ในทรงๆแบบนี้คือเคลื่อนที่ในแบบหนี้สินต่ำกว่าส่วนผู้ถือหุ้นมาตลอดตัวของทุนจดทะเบียนก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะมาดูฝั่งรายได้รวมรายได้รวมก็จากปีหกสองที่บวกรุนแรงแล้วก็ปีหกสามจาก
อืม
สามหมื่นเจ็ดพัน เหลือ สองหมื่นหกพัน เลยถอยลงมาเลยหกสี่ก็ดีขึ้นมานิดนึงเอาหกห้าโดดกลับมาปีนี้
อืม
สามหมื่นสามพัน
ครับ
โดดกลับมาแล้วนะครับหกเดือนแรกปีนี้ไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านก็ถ้าเอา linear ก็ยังใกล้เคียงกับปีที่แล้วอยู่นะขึ้นมาดีใกล้เคียงปีที่แล้วอยู่ในช่วงนี้แหละหกสองเข้าสู่หกสาม หกสี่ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่มีปัญหาอยู่ตอนนั้นนะครับว่าวิกฤตแรกที่เขาเจอคืออเมริกาไปแบนเวเนซุเอลา
นั่นแหละครับ
ส่งอีเมลมาถึง TASCO ว่าให้งดซื้อไอ้พวกน้ำมันดิบที่จะมาทำไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้ยางมะตอยอะ
อือฮึ
จากเวเนซุเอลาและบังเอิญพี่เขาพึ่งพาของเวเนซุเอลาสักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ด้วยมา
โดนเต็ม ๆ
เต็มเต็มเลยท่านนะมาดูฝั่งกำไรเป็นไงครับในปีหกสองในกำไร สามพันหนึ่ง ปีหกสามขึ้นนะกำไรนะแต่หกสี่นี้ร่วงเลยตอนนี้เหลือ สองพันสองร้อย ล้านหกห้าเริ่มกระเตื้องขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็หกเดือนแรกปีนี้ถ้าเอา linear เนี่ยมีแนวโน้มจะดีกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไหมนะ
ครับ
สุดๆเลยมาดูสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายกำไรต่อหุ้นปีหกห้าเนี่ยอยู่บาทห้าสิบตังค์ปีหกหกครึ่งปีนะครับครึ่งปีไปแล้วบาทสิบเก้าสตางค์ต้องบอกว่ามีโอกาสที่กำไรทั้งปีจะแซงปีหกห้าไปแบบสบายๆเลยนะครับด้านฝั่ง อาร์ โอ อี จากปีหกห้าที่ สิบสี่จุดเก้าแปด นะครับปีหกหกขยับเป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์สาม แล้ว อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี ก็ขึ้นดีด้วยนะครับแม้กระทั่ง Net Margin นะครับอัตรากำไรสุทธิก็จากเจ็ดเป็น สิบจุดแปด ถ้ามาดูบรรทัดสุดท้ายเรื่องการจ่ายปันผลปันผลกันเนี่ยนะครับจะพบว่าปันผลเขาอยู่ในขั้นสูงมาตลอดแต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวพิจารณานะดูเงินปันผลยังไงไปดูคลิปเรื่องหุ้นปันผลซึ่งเราเคยทำมาแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ดูตรงนี้นะบางคนนี่นี่ปันผลต้อง หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวน่าสนใจตัวที่เขานักลงทุนหลายคนเคยให้ความสำคัญ แต่ต้องบอกว่าเป็นจุดเล็กๆ ไม่ใช่จุดใหญ่คือ พี อี นะครับ พี อี ต่ำนะ ต่ำกว่า สิบ เลย แปดจุดห้า เท่านะครับแต่ พี อี ต่ำต้องบอกไม่ได้ดีเสมอไปนะ มีตัวอื่นองค์ประกอบด้วยนะครับเข้าเจาะข้างในละเอียดกันนะครับ ดูได้ธุรกิจเขาทำอะไรครับทิปโก้แอสฟัลนะครับเป็นบริษัทที่ทำผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางมะตอยสำหรับไปใช้ในการก่อสร้างถนนและซ่อมบำรุงผิวการจราจรทางยกระดับผิวทางวิ่งขึ้นลงของสนามบินทั้งในไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ส่งออกผลิตภัณฑ์ไปด้วยแล้วทั้งผู้นำเข้าและผู้รับเหมาก่อสร้างซ่อมบำรุงถนนในทวีปแอฟริกาออสเตรเลียและอเมริกาเหนือด้วยครับมีธุรกิจของเขาไล่ลงมาดูครับเราดูผู้ถือหุ้นกันหน่อยผู้ถือหุ้นอันดับสองพี่นี้ที่พี่นี้บอกว่าตอนนั้นที่ข่าวเรื่องของโดนแบนเรื่องยางมะตอยอ่ะแต่ไปลากเอาน้ำผลไม้ใช่ไหมลงมาด้วย
ครับ
ก็คือทิปโก้เออนี่ตัวนี้เจอเจอตัวอยู่นี่ครับพี่นิก
<chuckles>
อันดับสองครับถือหุ้นอยู่ทิปโก้ฟู้ดจำกัดมหาชนครับ
สาเหตุ
ยี่สิบสามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้นตออยู่นี่
อืม
ไม่พอพอดูผู้ถือหุ้นตั้งแต่อันดับหกถึงอันดับเก้าตระกูลทรัพย์สากลคือตระกูลนี้คือตระกูลของทิปโก้ฮะนี่คือผู้ถือหุ้นใหญ่ๆเขาฝั่ง free float อยู่ประมาณ สี่สิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าในมุมของถือระยะยาวพื้นฐานก็ถือว่า free float ไม่ได้น้อยเกินไปและขณะเดียวกันอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ยังรักหุ้นเขาอยู่นะมือย่อยอยู่แค่ สี่สิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาดูฝั่งของการจ่ายปันผลที่ผ่านมาส่วนใหญ่จ่ายปันผลในรูปของเงินปันผลมาตลอดนะครับจ่ายในรูปเงินปันผลมาตลอดก็คือไม่ได้จ่ายเป็นหุ้นเพิ่มทุนเพิ่มทุนอะไรนโยบายคือจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของกำไรสุทธิพลิกมาดูของงบดุล balance sheet เขานิดนะครับหกเดือนแรกของปีนี้นะครับอยู่ที่เงินสดอยู่ประมาณ สองพันสิบสาม ล้านใกล้เคียงกับปีที่แล้วหกเดือนแรกใกล้เคียงกันฝั่งลูกหนี้การค้านะครับมีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจาก ห้าพันสามร้อย เป็น หกพันสี่ร้อย ล้านสินค้าคงเหลือลดลงจาก หกพันสี่ร้อย เหลือ ห้าพันสามสิบห้า ล้านนะครับฝั่งสินทรัพย์หมุนเวียนมีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านพอดูสินทรัพย์หมุนเวียนไปเทียบกับหนี้สินหมุนเวียนครับว่าเป็นยังไงหนี้สินหมุนเวียนมีอยู่ เจ็ดพัน กว่าล้านในขณะสินทรัพย์มีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านก็แปลว่าตัวของ current ratio สบายๆครับยังเหลือๆอยู่ครับสำหรับของ TASCO ตัวของหนี้สินหมุนเวียนต่ำกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนเยอะแถมมาดูฝั่งของหนี้ที่เป็นหนี้เบิกเกินบัญชีและกู้ยืมซึ่งเป็นหนี้ที่เสียดอกเบี้ยนะครับจากหกเดือนแรกปีที่แล้ว สี่พันแปดร้อย กว่าล้านปีนี้ลดหนี้ลงมาเหลือ สองพันห้าร้อย กว่าล้านในฝั่งของหนี้ระยะยาวถึงเดียวภายในหนึ่งปีเขาไม่มีครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเงินสดสินทรัพย์หมุนเวียนเทียบกับหนี้สินที่มีในมือแล้วฝั่งนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับ
ดูดีทีเดียว
ดูดีจากว่าดูดีครับงบตัวนี้ครับกำไรสะสมก็จากครึ่งปีแรกปีที่แล้วอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านปีนี้ขยับกำไรสะสมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับนี่คือกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ฝั่งของรายได้บ้างรายได้หกเดือนแรกปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านปีนี้โตเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านรายได้ก็ยังโตต่อเนื่องในฝั่งของเบ็ดเสร็จไปดูที่กำไรสุทธินะครับจากปีที่แล้วปีที่แล้ว แปดร้อย อยสามจุดหนึ่งห้า ล้าน ปีนี้ครึ่งปีแรกต่อครึ่งปีด้วยกันเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน โอ้ โตกว่าเท่าตัวนะ จาก ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นใน หก เดือนด้วยกันมาเป็นบาท สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น ก็โตแรงกำไรโตแรงเป็น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ TASCO ในกำไรของครึ่งปีแรกด้วยกันนะครับ เมื่อกำไรโตไปดูว่าโตแล้วได้ตังค์ไหม ให้ไปดูที่งบกระแสเงินสดฝั่งของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงาน หก เดือนแรกปีที่แล้วพี่เขาบวกอยู่ หกสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ล้าน หก เดือนแรกปีนี้บวกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดสอง ล้าน ก็โตแล้วได้ตังค์นะกำไรโตแล้วได้ตังค์แบบนี้ ไม่ได้โตแล้วมีแต่ยอดเอ่อรายรับเอ่อพวกรายได้ค้างรับอยู่ใช่ไหม
<chuckles> <chuckles> อันนี้ได้ตังค์ชัวร์
เออ <laughs> มาดูฝั่งของวงจรเงินสดเป็นยังไงครับ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยลดลงเล็กน้อย ใกล้ๆเคียงเดือน หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า วันเหลือ หกสิบจุดสี่ศูนย์ วันนะครับ
อืม
อัตราการขายสินค้าเฉลี่ยก็จาก เก้าสิบหก วันเหลือ หกสิบเก้า วัน ไอ้นี่มีนัยยะเลยนะ ขายเร็วขึ้นมากนะ ฝั่งระยะเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าก็เลยสามารถเร่งชำระได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ จาก ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เหลือ สี่สิบ วันนะครับ วงจรเงินสดลดจาก หนึ่งร้อยเก้า เหลือ เก้าสิบ วัน ถือว่า
อุ๊ย
มีนัยยะตรงนี้
เยอะนะ
ลดลงเร็ว ลดลงเร็ว ลดลงเยอะทีเดียวครับ มันก็มาจากเรื่องของตั้งแต่เก็บหนี้เฉลี่ยตั้งแต่เรื่องขายสินค้าพวกนี้ครับ
ไหน
ส่งผลให้วงจรเงินสดลดลงครับ
ๆ ครับ
อ่านี่คือทีนี้พอเราเจาะแบบนี้เสร็จเราไปดูต่อว่าแล้วโครงสร้างรายได้เข้ามาจากอะไรกี่อย่างนะครับไปดูกันนะครับอ่านี่คือโครงสร้างรายได้ของเขาเดี๋ยวต้องขยายนิดไหม
อา นิดหนึ่งก็ได้ครับ
ได้อีกหน่อย
โอเค
อ่านะครับถ้าแยกโครงสร้างรายได้เป็นแบบนี้นะครับไล่โครงสร้างรายได้แรกก่อนนะมาจากกลุ่มพวกยางมะตอยหรือที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเลียมเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ดูง่ายๆก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะปีหกห้านี่ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ฝั่งที่เกี่ยวข้องกับยางมะตอยและที่เกี่ยวข้องกับ ปิโตรเลียมทั้งหลายเนี่ยครับธุรกิจเรือธุรกิจเรือก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยจุดค่อยๆขยับมานิดแต่ยังไม่มากนักนะแต่โตขึ้นในฝั่งธุรกิจเรือ
หือ
แล้วก็เริ่มมีธุรกิจก่อสร้างเข้ามาในปีหกสี่แล้วก็โตขึ้นมาหน่อยในปีหกห้าประมาณสักสิบเอ็ดเรือก็โตขึ้นและมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้างขึ้นมาด้วยซึ่งธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเป็นธุรกิจที่เข้าไปลงทุนเพิ่มแล้วก็รับเหมาเสร็จก็ต้องใช้ยางมะตอย
อืม ทำทาง
ไปที่ฝั่งของเออก็คือประมาณว่าซื้อซื้อของตัวเองด้วยใช่ไหม
ครับ เป๋าซ้ายเป๋าขวาครับผม
อืม
<chuckles>
เออนะครับส่วนโครงสร้างรายได้ในแยกเป็นในกับต่างประเทศจะพบว่านะครับในประเทศ สี่ ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆมาจากต่างประเทศเวทเวทรายได้ใกล้เคียงกันนะแต่ได้จะใกล้เคียงกันจากทั้งในและต่างประเทศดังนั้นค่าเงินก็มีผลเหมือนกันสำหรับเขาเนื่องจากว่าตัวของปิโตรเลียมที่เป็นต้นทุนวัตถุดิบของเขาเนี่ยนำเข้าพอนำเข้าเนี่ยค่าเงินมีผลต่อเรื่องของต้นทุนแต่ขณะเดียวกันเวลาค่าเงินอ่อนเนี่ยเขามีผลต่อต้นทุนในเรื่องเพิ่มขึ้นก็จริงแต่เพราะเขามีรายได้จากต่างประเทศเข้ามาอีกก็เลยทำให้กำไรอาจจะไปถัวตรงนี้ได้ครับถ้าค่าเงินอ่อนนั้นทั้งแข็งทั้งอ่อนเขาน่าจะเวทเวทกันเยอะดูน่าจะเรียกว่าพอ
ครับ
balance กันได้ครับตัวครับที่เจาะเพิ่มเติมก็ไปนิดนะ TASCO นะครับให้ดูว่าเวลาที่เราดูธุรกิจพวกนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องไปอ่านดูเพิ่มเติมก็คือเราไปอ่านในพวก annual report ตรงนี้ครับว่าธุรกิจของเขาทำอะไรกี่อย่างไม่พอเราไปดูต่อว่าเขาเนี่ยเขาบริหารความเสี่ยงอะไรกันยังไงในเนี้ยเขาจะบอกเรื่องของ พวกการควบคุมความเสี่ยงต่างอะไรเนี้ยว่าเช่นเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่าเนี่ยตรงนี้ก็จะบอกว่าโครงสร้างรายได้เขามาจากบริษัทในเครืออะไรบ้างตรงนี้นะครับบริษัทในกลุ่มในเครือเขาเกี่ยวข้องกับยางมะตอยปิโตรเลียมแต่ละบริษัทส่งมาเท่าไหร่เช่นทิปโก้แอสฟัลต์เอง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไทยบิทูเมนกี่เปอร์เซ็นต์พวกนี้จะบอกมากลุ่มธุรกิจเรือมีใครบ้างกลุ่มธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมีใครบ้างอยู่ในนี้ซึ่งจากพวกนี้เราสามารถที่จะไปเจาะงบการเงินผลประกอบการของกลุ่มบริษัทในเครือก็ต่อได้ว่าเขาส่งผลต่อกำไรของบริษัทส่งผลต่อยอดขายเท่าไหร่ต่อรายรับของบริษัทเท่าไหร่แล้วเขาลงทุนถือกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ในนี้รายงานตัวนี้จะบอกในนี้ก็จะบอกในแบบนี้ด้วยว่าที่ผ่านมาเขาเจอความเสี่ยงเรื่องของเช่นนะครับเนี่ยนะในนี้เขาจะเขียนรายงานเรื่องความเสี่ยงเอาไว้นะครับเนี่ยเขาจะบอกว่าปีหกสี่เจออะไรบ้างนะครับจากโควิดจากอะไรก็ตามจะบอกแบบนี้นะครับปีหกสาม หกสองเจอปัญหาเรื่องของอเมริกาสั่งแบนเวเนซุเอลาวิกฤตนั้นทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่อง supply
อืม
พอต่อมาเมื่อตอนที่รัสเซียบุกยูเครนเป็นวิกฤตชาวโลกก็นะ
<chuckles> โอกาสเขา <chuckles>
แต่กลับเป็นโอกาสเขาเพราะว่าอเมริกาไม่มีทางเลือกเลยต้องไปง้อขอคืนดีกับเวเน
อา
เขาก็เลยได้สามารถกลับมาซื้อจากเวเนได้อีกแล้วในตอนนี้นะครับ
ครับ
ในนี้เขาก็จะบอกต่อว่าในกลุ่มธุรกิจนะเขาจะรายงานไว้หมดในนี้ในรายงานประจำปีซึ่งใครที่สนใจลงทุนผมแนะนำว่าควรต้องไปอ่านละเอียดตรงนี้ด้วยก็จะบอกให้รู้ว่าสถานการณ์ความเสี่ยงของเขามีอะไรบ้างปัจจัยบวกปัจจัยลบมีอะไรบ้างจะอยู่ในนี้หมดเลยครับและตลาดต่างประเทศแต่ละที่นะครับเขามีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างก็จะปรากฏในนี้หมดนะครับนี่คือพวกผิวการจราจรในพวกสนามบินที่เขาไปทำเนี่ยครับในนี้อย่างวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศแบบนี้ก็จะบอกเลยว่าสถานการณ์อย่างเวียดนามเป็นยังไงนะเวียดนามนำเข้ายางมะตอยหกห้าสูงขึ้นร้อยละสิบแปดจากผลอะไรอินโดนีเซียเป็นไงครับอินโดนีเซียมีการออกเติบโตเติบโตร้อยละยี่สิบอินโดก็ตอบเติบโตเงี้ยแล้วอินโดกับเวียดนามได้เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะประชากรเยอะอยู่จีนเป็นไงจีนมีการลดลงชะลอฟิลิปปินส์เป็นยังไงเงี้ยพวกนำเข้าพวกสินค้ากลุ่มของเขาพวกเราไปดูวิเคราะห์พวกนี้ประกอบด้วยส่วนกลุ่มธุรกิจเรืออาจจะไม่มีนัยยะต่อรายได้มากนักเพราะว่ายังยังน้อยอยู่สำหรับของเขาเราไปดูแบบนี้ได้เลยดูประกอบพวกนี้นะครับในการที่จะวิเคราะห์เพื่อจะดูว่าจุดอ่อนจุดแข็งธุรกิจเขาอยู่ตรงไหนนะครับในรายงานการประชุมของเขาครับขอย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดนะทีนี้ไหนๆก็พูดถึงเงินปันผลในตอนต้นไปแล้วทีนี้
ครับ
เราให้ดูเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อวิเคราะห์เราวิเคราะห์ตรงนี้นะเราดูว่าณปี นโยบายเขาอะเขาบอกว่าจะปันผลไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบของกำไรสุทธิใช่ไหม
ครับ
เราดูว่าผลประกอบการปีหกห้าเนี่ยณผลประกอบการปีมันจะจ่ายไว้ลงปันผลในปีหกหกในปีหกหกเนี่ยเขารับเงินปันผลอยู่ที่รวมทั้งสิ้นบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหุ้นใช่ไหม
ครับ
จากบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหุ้นตรงนี้เราก็ไปดูว่าเขาปันผลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกำไรต่อหุ้นณปีหกห้าย้อนไปดูได้เลยครับณตรงนี้กำไรต่อหุ้นอยู่ตรงนี้ครับนะหกห้าทั้งปีอยู่บาทห้าสิบตังค์อันนี้คือกำไรต่อหุ้นนะแล้วปันผลมาบาทยี่สิบห้าสตางค์เขาไม่ได้ปันผลหกสิบนะ
อืม อือฮึ
ก็แสดงปันผลปาไปแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับนี่คือปันผลของเขาบอกประมาณร้อยละหกสิบทีนี้เราคาดการณ์ต่อว่าสมมุติตอนนี้ถ้ากำไรต่อหุ้นในปีนี้ครึ่งปีแรกไปแล้วบาทสิบเก้าสตางค์ถ้าครึ่งปีหลัง เราประเมินว่าถ้าเขาทำทำได้สักเท่าครึ่งปีแรกมันจะเป็นสองบาทกว่าใช่ไหม
ครับ
สองบาทกว่าสมมุติสองตีว่า สองจุดสองจุดสี่ บาทละกันนะกลมๆ สองจุดสี่ บาท ถ้า สองจุดสี่ บาทปันผลสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปันผลก็ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วปันผลเท่าไหร่นะบาทยี่สิบห้าใช่ไหม
บาทยี่ห้าครับ
บาทยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็จะปันผลไม่น้อยกว่าปีที่แล้วเมื่อปันผลไม่น้อยกว่าปีที่แล้วสำหรับสายปันผลก็ไปวิเคราะห์ต่อตรงนี้ว่าราคาละราคาแถวๆสิบแปดบาทกว่าๆถ้าปันผลมาสักบาทกว่าๆมันแถวๆเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ถ้าซื้อส่วนนี้ประมาณปันผลเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นวิธีซื้อปันผลซื้อหุ้นเพื่อกินปันผลต้องไม่มองเฉพาะอดีตนะว่าเขาปันผลทำไมเท่าไหร่นะต้องมอง forecast ในอนาคตว่าผลประกอบการของเขาน่าจะนำไปสู่การปันผลได้เท่าไหร่ดูตรงเนี้ยในอดีตปันผลก็จะเห็นมาว่าที่ผ่านมาอย่างเช่นหน้าปีหกสองก็รับเงินปันผลจากผลกำไรปีหกหนึ่งมาเจ็ดสิบสตางค์ใช่ไหมหกสองสองครั้งจุดสามจุดสี่พอหกสามขึ้นมาปันผลเท่าไหร่
ครับ อื้อฮือ
ได้รับเงินปันผลปีหกสามไปอยู่ที่
บาทสี่สิบ
หนึ่งจุดสี่ศูนย์ บาทใช่ไหม
ครับ
หกสี่ หนึ่งจุดสามถูกไหมหกสี่สามรอบเลยใช่ไหมรับไปสามครั้งหนึ่งจุดเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ๆ
หนึ่งจุดห้าห้า
เจ็ดห้า
เลยใช่ไหม
อา หนึ่งจุดห้าห้า
โอ้ห้าเอาก็น้อยลงมาหน่อยเหลือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาท
อืม
ทีนี้เราไปดูว่าปันผลถ้าออกไปประมาณกลางๆไม่ต้อง top เลยเนี่ยเท่าไหร่แล้วจากราคาหุ้นณวันนี้ปันผลที่ออกมาเนี่ยเรารับได้ไหมกับปันผลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการลงทุนคุ้มไหมที่จะลงแบบนั้นนี่มุมมองเฉพาะเรื่องของปันผลนะครับ
อืม
ทีนี้ไปดูโดยกราฟเทคนิคเขาต้องบอกว่าสวนตลาดแบบดุเดือดเลยแหละ
เขาลงกัน <chuckles>
เออเขาลงแต่ว่าของเขารี breakout เรียบร้อยแล้ว breakout ไปตั้งแต่เนี่ยออกทรงกลับตัว breakout เมื่อประมาณวันที่สิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมาหลังจากนั้นย่อลงมาไม่หลุด higher low แล้วไปเลยแถม breakout ไม่พอสามารถส่งขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ซึ่งเป็นเทคนิคสำคัญที่บ่งบอกให้รู้ว่าถ้ายืนเหนือได้มีโอกาสเป็นขาขึ้นรอบใหม่ได้เลยสำหรับ TASCO นะครับ
นี่ ตัวนี้นี่
และสัญญาณ volume แข็งแรงมากเนี่
ตัวนี้นี่ดีไม่ดีโค้ชดัง
ย
ๆ หรือว่าเซียนหุ้นดัง ๆ นี่แห่เข้าไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
ช่วงนี้น่าจะเริ่มเข้าได้แล้ว
เออ
ช่วงนี้จริงๆแล้วคือบางคนเขาก็โดยเทคนิคก็บางคนจะรอย่อสักนิดหนึ่งก่อนเพราะมันวิ่งมาสี่วันแล้วนะ
ใช่ต้องรอ
แล้วก็เริ่มโอเวอร์มั่งแล้วก็อาจจะรอย่อสักนิดหนึ่งแล้วค่อยเข้าก็ได้สำหรับ TASCO ถ้าในเชิงเทคนิคนะแต่ถ้าในเชิงพื้นฐานเราต้องไปประเมินกันต่อถ้าในเชิงพื้นฐานถ้าเราซื้อโดยมองการเติบโตของราคามันจะสัมพันธ์กับการเติบโตของผลประกอบการกำไรเราต้อง forecast ในอนาคตว่าผลประกอบการน่าจะออกไปประมาณเท่าไหร่แล้วส่งผลให้ราคาโตไปเป็นประมาณเท่าไหร่ในอนาคตหนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้าแล้วแต่เราจะ forecast ไปแล้วก็ย้อนกลับมาดูว่าราคาไหนที่เราซื้อแล้วมันจะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ TASCO เราไปวิเคราะห์ต่อว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ไปของเขาปัจจัยบวกอยู่ที่อะไรการก่อสร้างต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับต้องใช้พวกแอดฟัลพวกผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะโตไหมจากนี้ไปธุรกิจนี้ถ้าโต หมายถึงธุรกิจฝั่งก่อสร้างไอ้ผิวถนนผิวถนนถ้าโตนะแน่นอนเขามีโอกาสรับไหมมีโอกาสโตตามแล้วก็เป็นถือเป็นผู้นำในในธุรกิจนี้เลยนะซึ่งโตไปดูตั้งแต่ในประเทศแล้วไปดูยังต่างประเทศที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอาเซียนแอฟริกาออสเตรเลียซึ่งเขาไปมีธุรกิจอยู่หมดนะครับไปเจาะต่อว่าแต่ละประเทศเนี่ยแนวโน้มการเติบโตจะเป็นยังไงแล้วฝั่งของค่าเงินฝั่งของต้นทุนก็มีผลต่อเขานะเพราะว่าราคาของน้ำมันมีผลต่อเขาแน่ๆครับมีผลต่อต้นทุนแน่ตัวนี้เขาจะควบคุมต้นทุนได้ดีแค่ไหนต้องไปวิเคราะห์กันต่อนะครับปัจจัยบวกอยู่ที่การเติบโตปัจจัยลบอยู่ที่ต้นทุนของตัววัตถุดิบของเขานี่แหละครับในแง่ของดอกเบี้ยจะมีผลต่อเขาไม่มากนักเพราะว่าเขาเป็นหุ้นที่มีก็จะใช้ใช้หนี้สินต่ำมีบ้างในหนี้เบิกเงินบัญชีกู้ไปยืมแต่ว่าฝั่งของหนี้ระยะยาวถึงหนึ่งปีหุ้นกู้เขาไม่ค่อยได้ออกอะไรกันก็ไม่มีผลอะไรนะแล้วเพื่อนๆฟังดูแล้วคิดยังไงมี story อะไรที่จะมาเพิ่มเติมเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ครับครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
ครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ